ข่งขันรถออฟโร้ดที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเวียดนามเลยนะคะ เพราะว่ามีคนมาเข้าแข่งขันกันกว่า 70 ทีมค่ะ การแข่งขันรถออฟโร้ดวิ่งผ่านอุปสรรคและเครื่องกีดขวางค่ะ ระหว่างการแข่งขันในรายการเวียดนาม PV Oil Cup 2024 Off-Road Car Race ที่เพิ่งเปิดฉากไปเมื่อวานนี้ จัดขึ้นที่หมู่บ้านเพื่อวัฒนธรรมชาติพันธุ์และการท่องเที่ยวแห่งเวียดนาม จัดขึ้นในกรุงฮานอยนะคะ ดูรถแต่ละคันนะคุณผู้ชม การแข่งขัน PV Oil VOC 2024 นี้ ถือเป็นการแข่งรถออฟโร้ดรายการใหญ่ที่สุดในเวียดนามนะคะ มาแข่งขันกันปีนี้เนี่ยมากถึง 71 ทีม นักขับกว่า 140 ชีวิต ในจำนวนนี้ 25 คนเป็นแชมป์จากการแข่งขันปีก่อนๆด้วยค่ะ โดยทั้งหมดจะแข่งกันในสนาม 14 แห่ง มีด่านทดสอบมากกว่า 500 จุด ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 500 ล้านดองนะคะ หรือ 670,000 บาท แบ่งกันเป็น 4 ประเภทก็คือประเภทมืออาชีพ ประเภทรถ SUV ระดับสูง ประเภทรถกระบะระดับสูง ประเภททั่วไปค่ะ โดยในปีนี้เนี่ยมีการเพิ่มจุดใหม่ๆหลายจุดเลยในการออกแบบและ วางรูปแบบสนามแข่งนะคะ เพื่อเพิ่มความท้าทายและสร้างโอกาสให้นักแข่งได้ทลายขีดจำกัดของตัวเอง และรถออฟโร้ดคู่ใจของพวกเขานั่นเองค่ะ